อบนะครับเหรียญรุ่นแรก สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับท่านใดถ้าไม่ได้ทักทายก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนผมไอ้นี่ก็ดูพระอยู่อ่ะต่อไป อันนี้เขาเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญไตรมาสนะ เหรียญไตรมาสหลวงปู่ตื้อนะครับ อันนี้ออกวัดศรีวิชัยนะนี่ จังหวัดนครพนมนะครับปี17ถ้าในวงการพระเขาเรียกเหรียญมะละกอนะพี่ๆบางท่านก็รู้อยู่แล้วนะนี่เขาเรียกเหรียญมะละกอเหรียญรุ่นเนี้ย จะมีพิธีเนี้ยจะมีสร้างทั้งรูปหล่อนะทั้งเหรียญมะละกอนะแล้วก็มีพระผงมีอะไรอีกนะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญมะละกอ ผมจะบอกก่อนเหรียญมะละกอเนี่ย ประวัติการสร้างเนี่ยก็จะมีสร้างเนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะนะครับ และก็เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเนี่ยก็จะแยกเป็น เนื้อทองแดงกระไหลทองเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ ส่วนจำนวนการสร้างเนี่ยเนื้อเงินรู้สึกจะสร้างประมาณ90เหรียญนะนวะเนี่ยน้อยมาก จำนวนไม่แน่ใจส่วนทองแดงผมจำไม่ได้นะ นี่อ่ะโอเค อันนี้ผมจะให้ดูเริ่มต้นก่อน เหรียญมะละกอนะครับหลวงปู่ตื้อเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะ อันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองลักษณะรูปเหรียญเขาเนี่ยจะเป็นเหรียญแบบว่าทรงยาวๆเนี่ย ที่ทำให้เขาเรียกว่าเหรียญมะละกอเพราะเนี่ยมันเหมือนทรงเหมือนมะละกอนะโอเคอันดับแรก ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกทั่วไปอยู่แล้วนะพวกเหรียญกระไหลเนี่ยดูง่ายถ้าเกิดว่าพี่ๆที่มีความชำนาญเนี่ยดูธรรมชาติพระเป็นเนี่ย คือมันก็ดูง่ายอะนะ <laughs> ถ้าคนดูธรรมชาติพระเป็นผมก็พูดไม่ถูกแต่ว่าอันเนี้ยผมก็จะมาชี้สำหรับท่านที่มือใหม่อะไรเงี้ยดูในลักษณะที่แบบว่าอาจจะดูตำหนิของบล็อกหรืออะไรอย่างงี้นะเหรียญรุ่นนี้นะอันดับแรกคือ1ลักษณะใบหน้าของท่านเนี่ย จะเป็นแบบว่าเป็นคลื่นๆเป็นรอยแต่แกะบล็อกเนี่ยจะมีรายละเอียดเยอะมากจะไม่เรียบตึงนะพี่ลักษณะเหรียญรุ่นเนี้ย ใบหน้าของท่านตามสังคติตามอะไรเนี่ยจะไม่เรียบตึงผมให้ดู เห็นไหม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  เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยของรุ่นนี้นะ เนี่ยตามสังคติตามอะไรเนี่ยจะไม่เรียบตึงเห็นไหม เห็นไหมครับท่านเหรียญรุ่นนี้แกะบล็อกได้เหมือนแบบผิวหนังคนนะเห็นไหม นี่รายละเอียดดูนะเนี่ยผมจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นใบหน้าไหม เนี่ยเขาจะเป็นรอยพื้นเหรียญอย่างเงี้ยอันนี้คือเบื้องต้นนะเนี่ยมี3เหรียญเลยจะให้ดู3เหรียญเลย นี่ เห็นไหมครับเห็นไหม ต่อไปให้ดูตรงนี้ นี่ เส้นจากการแกะบล็อกนะเนี่ยใบมีดลงตรงนี้คมมากหางตากับตรงนี้เนี่ยผมให้ดูนะนี่พี่ดูนะหางตานะกับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ เห็นไหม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  เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมหางตาตรงนี้เห็นไหม กับตรงตานี่ตรงนี้คมมากเลยเนี่ยเกิดจากการแกะบล็อกเนี่ยหางตา กับเส้นตรงนี้นี่นะเห็นไหมครับเห็นแล้วกดหัวใจหน่อยเร็วพี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นไหมหางตาเนี่ย จะคมมากเลยนะแล้วก็ เม็ดประคำเนี่ยจะแบบว่ากลมเป็นเต่งเลยแต่ว่าฝั่งนี้มันก็มีโอกาสบางทีนะ เนี่ยตรงนี้อาจจะติดบ้างไม่ติดมากแต่เม็ดประคำเนี่ยเส้นตรงเนี้ยจะเป็นแบบเม็ดกลมๆเต่งๆเลยนะนี่ นะ อันนี้ด้านหน้านะส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเหรียญรุ่นเนี้ย ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ย เขาจะแยกเป็น2บล็อกมันจะมี2บล็อกนะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูก่อน2บล็อกยังไง นี่ นี่ผมจะหยิบให้ดู ก็คือในวงการนะเซียนพระเขาเรียกกันก็คือ7หัวกลมกับ7หัวไม่กลมอันนี้คือ7หัวกลมนี่พี่เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูอันนี้คือบล็อกนิยมเห็นไหม ตรงตัวเลข7เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น นี่ ตรงเนี้ยหัวจะมีหัวกลมๆแต่ถ้าอีกบล็อกหนึ่งจะไม่มีนะก็คือจะแยกตรงเนี้ยแล้วก็มีตรงเนี้ยก็จะต่างกันตรงบาทเนี่ยเขาจะมีเนื้อนูนๆขึ้นมาอันนี้เขาจะไม่มี นะแต่ว่า2อันเนี้ย2บล็อกเนี้ยก็คือสร้างพร้อมกันตัวตัดตัวเดียวกันนะแต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะมี2บล็อกนะอันนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับพี่ๆอันนี้เป็นบล็อกนิยมก็คือ7หัวกลมนะอันนี้7หัวไม่มีหัวนะแล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงบาทเนี่ยนะเขาจะมีเนื้อเกินขึ้นมาอ่ะโอเค มาด้านหลัง นะ นี่ให้ดูอ่ะ นี่นะเหรียญด้านหลังเนี่ยพื้นเหรียญก็อย่างที่ผมบอกเหมือนเดิมอ่ะพื้นเหรียญตึงเนี่ยจำดูรูหูเจาะนะนี่ครับจะมีเนื้อปิ้น นะนี่ รูหูเจาะอาจจะมีเนื้อปิ้นเนี่ยให้ดูอีกอันหนึ่งนี่ เห็นไหมครับนี่ ลักษณะของหูเจาะนี่จำไว้นะนี่นะมีรอยปิ้น นะครับด้านหลังก็รายละเอียดไม่ได้มีอะไรมากนะมันไม่ได้เป็นจุดดูนะแต่ก็ดูให้เป็นพื้นฐานของเหรียญเนี่ยพื้นเหรียญตึงทั่วไปนะส่วน จุดสำคัญของเหรียญรุ่นนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่พี่หยิบออกมาพี่จะรู้เลยเก๊แท้ผมพูดเลยนี่นะเก๊แท้นี่ดูยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะ ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู3เหรียญ นี่นะให้ดูลักษณะของตัวตัดก่อนนี่ ลักษณะของตัวตัดนะเห็นไหม ตัวตัดปีหนึ่งกว่าเนี่ยนะตัวตัดเก่ายุคเก่าเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดเนี่ยนะเป็นแบบว่า สักๆเนี่ยขาดครึ่งเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับให้ดูลักษณะของตัวตัดก่อนนี่ นี่นะเห็นไหมครับลักษณะของตัวตัด นะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่ผมดูนะเผื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะนี่ นี่คือตัวตัด จุดที่ผมดูนะ คืออย่างนี้ พี่ดูนะ อันนี้คือหน้าเหรียญนี่นะหน้าเหรียญนี่3เหรียญเลยนะนี่คือหน้าเหรียญพี่พลิกเหรียญไปทางด้านซ้ายขอบด้านขวามือเรา ไม่ต้องส่องกล้องเลยดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะพี่ดู นี่นะหน้าเหรียญพี่พลิกไปด้านซ้าย นี่ การทำงานของตัวตัดตรงนี้ จะเป็นหลุมลึกเลย นะนี่ อันนี้คือมองด้วยตาเปล่าเลยไม่ต้องไปส่องกล้องส่องอะไรเลยนี่ นี่พี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะพี่เห็นแล้วกดหัวใจรัวๆหน่อย พี่เห็นแล้วกดหัวใจรัวๆหน่อยนะนี่ นี่ เดี๋ยวมัน นี่ เห็นไหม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  เห็นไหมนี่อันนี้คือวิธีดูง่ายๆสำหรับผมนะคือบางทีไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นเลยเนี่ยพี่เห็นไหมมันง่ายไหม แต่บางท่านสมัยก่อนเนี่ยอาจจะดูกันตรงนี้ก็ได้นี่ตัวตัดตรงนี้ก็มีนี่นะ บางคนก็ดูตรงนี้นี่บางคนก็ดูตรงนี้ก็แท้เหมือนกันนะอย่างที่ผมบอกนะบางคนก็ดูตรงนี้ก็แท้เหมือนกันหรือบางคนจะดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันตรงหัว นี่ เห็นไหม ตรงหัวหูเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นบ้างๆอยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม เห็นไหมสามเหรียญสามแฉกๆเนี่ยพี่เห็นไหมแต่สำหรับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยพี่พลิกมาเนี่ยพี่ดูเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ง่ายกว่าไหม นี่พี่ดูอย่างนี้ง่ายกว่าไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมพี่เห็นแล้วพี่ถ้าบอกว่าง่ายพี่พิมพ์คำว่าง่ายหน่อย เร็วถ้าพี่ว่าผมบอกว่าง่ายผมสอนเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยแนะนำเนี่ยว่าง่ายพี่พิมพ์คำว่าง่ายหน่อย เร็ว เร็วๆพี่แสดงว่าเข้าใจพี่พิมพ์คำว่าง่ายหน่อยเนี่ย ไม่ได้ดูอะไรมากเนี่ยบางทีดูแค่ตาเปล่าก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่ผมบอก ถ้าสำหรับท่านที่ มีความชำนาญเนี่ยบางทีพี่ผมบอกเสมอนะไม่จำเป็นต้องจำตำหนิทั้งหมดไม่งั้นโหพระมีเป็นล้านองค์ล้านรุ่นหมื่นรุ่นแสนรุ่นต้องมาจำตำหนิหมดไม่เกี่ยวถ้าพี่ดูธรรมชาติของพระเป็นก็โอเค นะสำหรับท่านที่เก่งนะที่เก่งแล้วก็โอ้โหมีเยอะแยะมากมายนะง่ายไหม เร็วพี่พิมพ์ให้ผมดูหน่อยนี่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานี่เห็นไหม ตัวตัดนะให้ดูนี่หน้าเหรียญนะพี่พลิกไปทางด้านซ้าย นี่ปึ๊บ เห็นไหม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  เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมผมจับให้แล้วเห็นไหม อันนี้หายไปไหนนี่ แค่นี้เองนะ นี่คือสิ่งที่ผมมาบอกพี่ๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบว่า เราก็ศึกษาจากผู้รู้ด้วยนะครับแล้วก็ศึกษาจากพระองค์จริงเพราะผมเป็นคนชอบซื้อพระ นะเจอถูกใจเราก็ซื้อ นะนี่เราก็เลยเอามาแบ่งปันกันเพื่อบางทีอย่างที่ผมบอก